โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนค่ะในรายการ Dr.Slim by Dr.pongsatorn หลายคนอาจจะแปลกใจและตกใจว่าเอ๊ะช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
ผ่านมาแล้วไม่ใช่หรอแต่ตอนนี้บางพื้นที่ค่ะคุณหมอ
ใช่ เรายังสนุกกันอยู่
ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาคือจริงๆ
<laughs> ยังสนุกกันอยู่ เออ
ถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นช่วงหยุดยาวๆเลยค่ะกับช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ก่อนที่จะพูดถึงในช่วงของเทศกาลนี้แนะนำตัวกันก่อนนะคะ
อืม ครับ
เช่นเคยวันนี้มาเจอกับเราค่ะแบบสดๆ เป็นประจำในช่วงวันเสาร์แบบนี้นะคะเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงค่ะกับอุ๊มิลดาเจริญทวีรัตน์นะคะแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ข้างๆกันแล้วนะคะสำหรับนายแพทย์ Dr.pongsatorn ธัญญาหารนั่นเองค่ะ คุณหมอช่วงสงกรานต์คุณหมอไปเที่ยวที่ไหนมาคะ
ครับ อ๋อของหมอก็ต้องไปไหว้ญาติผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพที่เรานับถือนะครับแล้วก็
ค่ะ
เล่นสาดน้ำนิดๆหน่อยๆตามเหมาะกับการวัยตามวัย
เมื่อกี้เขาสนุกกัน คุณหมอไปสาดกับเขาแบบนี้บ้างไหมคะ
โอ้ไม่ไหวแล้วฮะไม่ไหวฮะไม่ไหวฮะมันเกินวัยมาแล้ว
อ๋อ
เกินว่าคือหมอเนี่ยจะอายุ50อยู่แล้ว
ค่ะ
มีที่ตอนนี้ที่บ้านก็ฮิตมีฮิตไหม
คิดอะไรคะ
ท่าเต้น ในหน้าสงกรานต์อ่ะ
อ๋อที่มีท่าเป็นท่าต่างๆนะคะ
<laughs> ได้สักท่าไหม
ก็พอได้อยู่ค่ะแต่กลัวว่าจะไม่เหมาะไม่ควรแต่อย่างนี้คุณหมอหลายๆคนอย่างอูเองอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วอูไปถ่ายรายการต่าง
<laughs> เออ อ๋อเหรอฮะอ๋อครับ
นอกสถานที่โอ้โหเจอแดดนะคะทั้งน้ำทั้งแดดผิวดำคล้ำ
อืม ครับครับ
กระฝ้าจุดด่างดำมาเลยเหมือนกับไอ้พวกรอยดำรอยแดงกลายเป็นรอยดำสิวบางคนก็เป็นฝ้าเลยนี่
อืม อ๋อ อืม ครับ
ผู้หญิงบางคนนะคะต้องขึ้นท้ายกระบะแล้วแดดร้อนๆแล้วโดนสาดโอ้ยดูสิเราอาจจะมีหลายๆพฤติกรรมหลายอย่างนี่แหละที่มันท้าแดดท้าลมนะคะก็สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะนอกจากความสนุกสนานของแถมที่ได้มาก็คือ
อ่าเห็นไหม อืม อ้าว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  <laughs> เออ อืม อืม
กระ
อืม
ฝ้าจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำผิวดำคล้ำแบบนี้แล้วอย่างนี้คุณหมออูเองก็มีปัญหาเหมือนกันเจอแดดทำร้ายเหมือนกันอูจะทำยังไงดีอะคะ
มาเลย อืมใช่ใช่ใช่ อืม แล้ว น้องอุ๊นี่ไหมของหมอมีหน้าหวาน เซตหน้าหวานในคอมหมอมีภาพมาในคอม
เดี๋ยวนะคะอูเชื่อว่าหลายคนถ้าเป็นแฟนประจำน่าจะรู้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแฟนใหม่ๆเข้ามาอาจจะอยากรู้ว่า
อืม ครับ ครับ เป็นไงฮะ ทานง่ายไหม
ทานง่ายค่ะโอ้สวยขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อันนี้ล้อเล่นละคือจริงๆแล้วมันจะช่วยได้
นะฮะ <laughs> ยังยัง <laughs> น่าครับ
จะเห็นว่ามันดีขึ้นเนี่ยใช้เวลามาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่อยๆมาค่อยๆมาเราไม่ได้เป็นกูต้านะกูต้ายังไม่ถูกกฎหมายนะฮะแล้วเราไม่ได้ใช้ไอสารที่ผิดกฎหมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นวิตามินที่ไปเกี่ยวกับผิวพรรณไปเกี่ยวกับสมองไปเกี่ยวกับเส้นผมกระดูกได้ด้วยหัวใจไตตับได้หมดเลยและปลอดภัยมีอย.
ค่ะ อ๋อคือ แสดงว่าก็ไม่ได้เฉพาะแค่เรื่องของความสวย
ได้หมดเลยสุขภาพ
คือดูแลไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้วย
สุขภาพด้วย
ดังนั้นช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอูเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนทำงานมาหนักอะคุณหมอ
นะครับ ครับ
ก็เลยเต็มที่กับชีวิตแล้วเกิดสิ่งที่ตามมามันบั่นทอนความสวยนะคะวันนี้ตัวนี้ช่วยได้
ได้ครับ
อย่างที่บอกว่ามันมากกว่าความสวยแล้วก็มีเซตหน้าหวานหลายๆเซตนะคะ
ครับ
รวมถึงถ้าคุณผู้หญิงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวที่มันอุดตัน
อ่า
บางคนไปเจอน้ำที่มันสกปรก้
โอ ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะบางทีก็ไปเอาน้ำจากคูจากคลองมา มันก็อาจจะมีพวกเชื้อแบคทีเรียทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดผดเกิดผื่นคัน
ครับ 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 ครับ
มีตัวช่วยไหมคะที่จะทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดล้ำลึก
ก็ ข้อที่1 คือเซตหน้าหวานเนี่ยนะใช้ได้แล้วบางคนที่มีเครื่องสำอางอยู่แล้วก็ใช้เป็น
ค่ะ ค่ะ
50% HA ก็ได้
อ่า
นะอาทิตย์หนึ่งใช้หนเดียว5นาทีเองนะครับขวดสีเงินนะฮะแล้วก็แถมเม็ดเขียวให้ถุงหนึ่ง
ค่ะ คือขวดสีเงินเนี่ยมันเหมาะกับใครอะคะ เรื่องสิวก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
คน
หรือว่าเรื่อง
คือกระตุ้นผิวเหมือนกับเซตใหญ่เลยแต่เหมาะกับคนที่บางทีเขามีเครื่องสำอางอยู่แล้วที่บ้าน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับเอาไม่อยากทิ้งแล้วเอาตัวนี้ไปแจมนะฮะแล้วก็ที่น้องอูบอกว่าเอ๊ะเช็ดหน้าไม่สะอาดสักทีหนึ่งใช่ไหมต้องแต่งหน้าหนาๆ
อืม ค่ะ บางคนแต่งหน้าหนา
ก็
บางคนเจอไอความสกปรกที่มันมากับน้ำ หรือว่าโดยส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันที่แต่งหน้าเยอะๆ
ครับ
ตัวนี้อูก็ใช้อยู่ด้วยนะคะเพราะว่า
ตัวนี้เลย
ของอูนี่แต่งหน้าทุกวันค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะตัวนี้เป็นตัว
ใช่ครับ
Indip
อินดิฟฮะ
นี่นะคะทำความสะอาดผิวหน้า
เกรดยานำเข้าครับระดับโลกนะฮะ
แล้วก็ขวดเนี่ยก็จะเป็นขวด
พรีเมียม
จริงๆมันไม่ใช่ขวดแก้ว
ไม่ใช่แก้วไม่ใช่พลาสติก
แล้วก็ไม่ใช่พลาสติกด้วย
เป็นตัวขวดที่ทำออกแบบมาเพื่อใช้กับเครื่องสำอางเกรดพรีเมียมเท่านั้นเลย
ค่ะ อื ม
นะเกรดพรีเมียมเท่านั้นสุดยอดตัวนี้ต้องบอกว่าสุดยอด
ค่ะ
แล้วก็มันมีตัวยาด้วยมีตัวยาที่เวลาเช็ดปุ๊บเนี่ยเหมือนกับบำรุงผิวไปในตัวนะฮะเช็ดออกหมดจดมากนะฮะสิวคุณก็จะไม่ขึ้นฝ้าคุณก็ไม่ขึ้นเพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยต้องยอมรับว่ามันสวยตอนที่เราแต่งถูกไหมฮะแต่หลังจากนั้นปุ๊บมันทำร้ายผิวเรา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมันทิ้งสารตกค้างทำให้เราแก่ง่าย
ค่ะ
ทำให้เราเหี่ยวนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวนี้นะคะเหมาะกับสาวๆที่แต่งหน้าคือจริงๆหลายคนสังเกตเลยว่าคนที่แต่งหน้าเป็นประจำเนี่ยหน้าของคุณจะค่อนข้างจะไปไวกว่าคนปกติ
นะครับ ครับ ไปไวครับใช่ครับ
นะคะเพราะอย่างที่คุณหมอบอกว่ายิ่งเครื่องสำอางดีมากเท่าไหร่มันยิ่งทำความสะอาดยากมากเท่านั้นและถ้าคุณปล่อยเอาไว้หรือทำความสะอาดหน้าไม่ดีสิ่งที่ตามมาก็คือนอกจากสิวแล้วจะมีพวกริ้วรอย
ถูกต้องครับ ครับ
ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยตัวนี้แนะนำเลยนะคะเอาล่ะ
ครับ แล้วก็มีน้องใหม่น้องใหม่ตัวบิยอนน้องอุ
มีน้องใหม่บียอนตัวนี้คือช่วยเกี่ยวกับอะไรคะคุณหมอ
น้องใหม่ ตอนนี้ ใต้ตาฮะ
อ๋อใต้ตา
พวกเกี่ยวรอยคล้ำใต้ตารอยย่นใต้ตานะบางคนไปฉีดโบท็อกไม่
อืมค่ะ
work นะฮะ
ตาแข็งไปเลยบางคน
ตาแข็งไปเลยคือโบท็อกมันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะเราจะต้องไปจัดการผิวชั้นบนๆของมันนั้นตัวบิยอนที่อยู่ในคอมนะครับอยู่ในคอม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะตัวนี้ pre-order อยู่ฮะลดไปเลย 2,000 บาทจาก 5,100 เหลือ
ค่ะ
3,100 เอง
อ๋อ
นะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งได้ฮะประมาณเดือนหนึ่งได้
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมหมด
พรีเมียมทั้งหมดเลยฮะเป็นนำเข้าทั้งหมดมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะมาเป็นแพ็กเกจบิยอนเลยนะแล้วเป็นบริษัทที่ทำให้เราเนี่ยเป็นบริษัทที่อเมริกาเลยระดับโลกเลยแล้วตัวน้ำยาตัวยาที่อยู่ในขวดเนี่ยของยุโรปทั้งหมด
นะคะ นำเข้าทั้งหมด ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
จะไม่มีเซินเจิ้น
ค่ะ
ไม่มีเซินเจิ้นไม่มีจีนแดงไม่มีไต้หวันไม่มีฮ่องกงเป็นของยุโรปทั้งหมดเลย
ค่ะ ของยุโรปของนำเข้าที่ดีจริงๆคุณหมอก็เลยแบบนำมานะคะตัวนี้บำรุงรอบดวงตาค่ะแก้ปัญหาริ้วรอยแล้วก็กระชับให้ดวงตาใสแบ๊ว
ครับ นำเข้าทั้งหมดเลย ครับ ใสด้วยครับ
จริงๆเราก็ต้องยอมรับนะคะผู้หญิงเนี่ยถ้ามีริ้วรอยเนี่ยนะมันจะบั่นทอนความสวยเลย
ใช่ครับสำคัญมาก
นะคะดังนั้นวันนี้ก็ลองดูค่ะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับเกรดพรีเมียมนะคะบอกกันตรงนี้ก่อนเลยค่ะเอาล่ะก็นำมาฝากกันเพราะว่าอุสังเกตช่วงนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆรายการนะคะที่จัดหนักจัดเต็มในช่วงสงกรานต์แล้วรู้สึกว่าตัวเองโทรมขึ้นบางคนก็ไป RCA นะคุณหมอนะคุณผู้ชมนะบางคน 5 วัน
<laughs>
5 คืน
โอ้
กว่าจะกลับตี 2ตี 3 ยาวแล้วก็แบบ
โอ้ ขนาดนั้นเนี่ยฮะ
เนี่ยคือเขาเล่นกัน้แบบข้ามวันข้ามคืนจริงๆอะค่ะแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพอมาทำงานปุ๊บอุ้ยไม่ไหวแล้วอะร่างกายมันดูโทรมมากหรือว่าอีกหลายๆพื้นที่เหมือนกันนะคะที่โอ้1
โอ ไม่ไหวละ เอาเวฟกันหน่อย
ปีมี1 ครั้ง
อ๋อฮะ
จัดเต็มมากไปหน่อยแล้วบางคนไม่พอนะคะดื่มพวกแอลกอฮอล์ด้วยมันยิ่งทำให้เราแก่เข้าไปใหญ่
เออ อืม ไปกันใหญ่เลยอืม
ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวช่วยละกันนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ปลอดภัยจากคุณหมอและผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง
ครับอืม ครับ
นะคะการันตีโดยนายแพทย์ Dr.pongsatorn ธัญญาหารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเอาล่ะ เราแนะนำเคล็ดลับกันแล้วนะสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่องนี้เราก็บอกกันแล้วนะคะแต่ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องย้อนไปก่อนช่วงสงกรานต์คุณหมอ
ครับ ฮะเป็นไงครับ
มันมีกระแส Talk of the Town นะคะตัวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือในช่วงที่มีการเกณฑ์ทหารนะคะตอนนั้นก็เป็นกระแสเลย
อืม อ๋อเหรอฮะ อย่าบอกนะว่าไปเกณฑ์ด้วย
โอ้โนค่ะเป็นผู้หญิงแท้ 100%
<laughs> น่าเดี๋ยวจะช็อกกันคนดูช็อกกัน
แต่บางคนแอบช็อกอะว่าเฮ้ย ผู้ชายจริงๆเหรอเพราะบางคนเป็นสาวประเภท2 ค่ะ
อ่า เอามีนะ
ที่ก็มีสร้างความฮือฮาพอสมควรนะคะแล้วก็ยังมีเหล่าซุปตาดาราของประเทศไทยนะคะที่ปีนี้มีไปเกณฑ์ทหารกันอย่างณเดชน์คูกิมิยะนะคะแล้วก็ยังมีคนดังอีกหลายๆคนแหละแต่ว่าขอยกพระเอกในดวงใจแล้วกันคนนี้นะคะ
<laughs> ฮะ ครับ อ่านี่ขวัญใจหลายคน ครับ ในดวงใจนะโอ้
ณเดชน์เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็มีการผ่อนผันค่ะแต่ว่าปีนี้เขาก็เข้ารับการตรวจคัดเลือกทหารกองประจำการประจำปี 2557 เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเขาก็ไปที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดนะคะก็มีแบบโอ้โหแฟนคลับไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายปีนี้
ครับ ฮะ
เขาไม่ได้ผ่อนผันค่ะคุณหมอ
เป็นไงครับ
ปีก่อนเคยผ่อนผันปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะเข้ารับการตรวจเลือกนะคะ
ครับ ครับ
ครั้งนี้ก็ต้องมีตามเกณฑ์ค่ะก็คือเช่นเดียวกับผู้ชายคนอื่นๆบุคคลอื่นๆนะคะคือขั้นตอนต้องมีการตรวจโรคแต่ทีนี้ณเดชน์พอไปตรวจโรคเนี่ยใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นโรคหอบหืด ซึ่งโรคหอบหืดคุณผู้ชมเป็นโรคต้องห้ามของการเข้ารับราชการทหารจึงไม่สามารถที่จะเข้ารับราชการได้ณเดชน์ก็บอกเลยนะว่ารู้สึกเสียใจมากนะคะแต่ว่าก็มีหลายๆสื่อว่าเอ๊ะล่ำๆแบบนี้
อืม ฮะ
แล้วร่างกายดูแข็งแรงสักขนาดนี้จะเป็นไปได้ยังไงจะเป็นหอบหืดได้ยังไงนะคะจนกระทั่งแฟนคลับเขาก็เลยหาหลักฐานมาให้ดูว่าน้องเขาป่วยจริงๆอย่างเช่น
อืม อืม
ทางวิกน้อยสีช่อง3เนี่ยเวลาเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็จะมีภาพที่ณเดชน์เนี่ยเขาพกยาพ่น
ครับ ครับ อ๋อมีด้วยนะโอ
สำหรับคนที่เป็นหอบ้หืดมาให้ดูว่าน้องเป็นจริงๆ
ครับ อืม
อุ๊ก็เลยสงสัยจากประเด็นตรงนี้แหละค่ะว่า
อืมอืมอืมอ๋อนี่ไงนี่ไง
คนที่ดูร่างกายแข็งแรงแบบนี้เนี่ย
อ๋ อ อืม
เป็นหอบหืดได้ด้วยเหรอคะมีโอกาสเป็นได้ด้วยเหรอคะ
ได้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 
ยังไงอะคะคุณหมอ
เป็นได้ครับ คืออย่างนี้ครับมันหลายแง่หลายมุม
ค่ะ
ว่าเราจะมองว่าหอบหืดมันมาจากไหนแต่ว่าการที่เขาออกกำลังกายอย่างเงี้ยเป็นผลดีทำให้เขาเรียกว่า
อืม
attack คือการที่จับหืดจับหอบขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันน้อยลงได้
อืม
นะอย่าคนที่เป็นหอบหืดอย่าไปนอนเฉยๆฮะเราต้องออกกำลังกายบ้าง
ค่ะ
ให้ร่างกายเราดีแต่ถ้าออกมากไปบางทีหืดมันจับมากกว่าเดิมก็มี
อื ม
คือการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้หอบหืดมันจับมากกว่าเดิมได้
ค่ะ อ๋อ
เพราะ exercise induce ก็คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
มันกระตุ้นให้ mast cell เนี่ยมันทำงานมากขึ้นได้เหมือนกันนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับ
คือเอาง่ายๆว่าจริงๆแล้วการที่ณเดชน์จะไปออกกำลังกายหรือภาพที่เห็นว่าเขาแข็งแรงเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่า
ครับ ไม่ได้ผิดครับ
คนที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องออกกำลังกายเพียงแค่ว่าอย่าหนักเกินไป
ต้องดูฮะต้องดูแล้วยาต้องอยู่ใกล้ตัวเห็นไหมเขาพกตัวพ่นยาไว้
ค่ะ อืม
ยาเนี่ยต้องอยู่ใกล้ตัวเลย
ค่ะ
เรามีอีกหลายท่านน่ะจำได้ไหมมีดาราอีกท่านหนึ่ง
โอ้สมัยก่อน
สมัย
มีคุณออฟอภิชาติพัวพิมลถ้าจำไม่ผิด
ใครคนหนึ่ง ฉายาเขาคือ
เคียนูรีฟเมืองไทย
อันนั้นจำได้ไหม
แล้วตอนนั้นเขาเสียชีวิตเพราะว่าอาการหอบหืดเนี่ยแหละถ้าเราจำความกันได้นะคะ
ถูกต้อง
มีข้อมูลตรงนี้มาฝากกันด้วยค่ะ
ถูกต้องเสียดายมากเลยคนนี้เสียดายมากครับ
คือจริงๆหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นน้องชายอูด้วยนะคะ ที่มีปัญหาโรคนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงออฟเนี่ยถามคุณหมอนิดนึงแล้วกันหอบหืดมันเป็นชื่อเดียวกัน
ครับ
หรือว่าหอบกับหืดมันมีความต่างกันยังไงอะคะ
คืออาการหอบคือ หอบไงหอบ
หอบ
ไอ้หืดก็คือมาจากปอดที่มันวีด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 ทีนี้อาการหอบเนี่ยมันมีได้หลายหอบ
ค่ะ ค่ะ
หอบจากหัวใจก็ได้หอบจากน้ำท่วมปอดก็ได้จากตับก็ได้จากคนที่เป็นโรคไตก็ได้งั้นหอบเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุงั้นคุณต้องไปหาหมอแต่ถ้าหอบหืดเนี่ยจะบอกว่ามาจากปอดนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เราพาไปเที่ยวเลยเป็น
อืม
3D เลยเป็น3มิติเลยนะครับนี่คือเส้นไอ้เนี่ยไอ้ถุงลมอ่ะที่มันย่อยๆๆที่มันเห็นไหมเหมือนรากป่ะรากฝอยของต้นไม้เห็นไหมเราหายใจไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะเหมือนรากต้นไม้ ค่ะ
ไอ้หน่วยย่อยที่สุดที่ออกซิเจนมันไปเนี่ยก็คือไอ้รากฝอยตรงนั้นอ่ะซึ่งมันอยู่ในปอดฮะ
ค่ะ
มันย่อยเลย
อ๋อ
มันเกิดตีบ มันหดผิดปกติ
ค่ะ
มันก็เลยคนไข้ก็จะได้ยินเสียงว่าวีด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 มันมาจากไอ้ตรงเนี้ยฮะ
นี่คือหืดที่เราเรียกว่าหืดใช่ไหมคะ
หืดเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดอาการหอบขึ้นมามันมาจากปอดอันเนี้ย
อ๋อแสดงว่าในคนคนหนึ่งก็ต้องเป็นหอบหืดเนี่ยแหละที่เขาเรียกหอบหืดใช่ไหมคะ
หอบหืดเนี่ยนะฮะเหมือนท่านณเดชน์เนี่ยหอบหืดนั้นหอบจากหัวใจก็ได้อย่างเช่นหัวใจวายก็หอบได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะน้ำท่วมปอดจาก
อืม
ไตเสีย
ค่ะ
หรือว่าตับพังตับวายไตวายก็หอบได้เหมือนกันแต่ในกรณีของณเดชน์นี่คือหอบหืดที่มาจากปอด
ค่ะ อืม อ๋อ
นะเป็นภูมิแพ้แบบหนึ่ง
ค่ะ
บางทีแพ้เกสรดอกไม้บ้าง นะบางทีหน้าร้อนก็เป็นหน้าหนาวก็เป็นแล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่เจอในหน้าหนาวช่วงที่เปลี่ยนอากาศนะฮะ
อื ม ค่ะ
บางคนก็เป็นหน้าฝนบางคนเป็นทุกหน้าเลยถ้าเป็นหนักๆก็เป็นทุกฤดูเลย
อืม
นะฮะ
ก็เมื่อกี้อย่างนอกจากณเดชน์แล้วก็ยังมีออฟนะคะคีนูรีฟเมืองไทย
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปด้วยโรคหอบหืดเนี่ยแหละคุณผู้ชมคะคือหลายคนอาจจะข้องใจว่า
อืม ครับ
หอบหืดมันไม่น่าจะเป็นโรคที่ดูว่าจะน่ากลัวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันน่ากลัวไหมคะคุณหมอ
ครับ เอาอย่างคุณอ๊อฟเนี่ยง่ายๆเลยเขาเผลอฮะเผลอว่าไม่ได้เอายาไปไม่ได้พ่นยาถูกไหมฮะเสร็จเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
หลายคนนะที่ไม่ได้เป็นดาราแล้วเสียชีวิตจากโรคหอบหืด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นได้ข่าวนะหลายสิบปีก่อนนะได้ข่าวมีพยาบาลท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ
กลับต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์เนี่ย ลืมพกยาไป แล้วนั่งอยู่บนรถไฟก็เสียชีวิตในรถไฟฮะไม่ได้พกยาไปเป็นพยาบาลด้วยเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจำได้เนี่ยมีตลกในดวงใจหมออีกคนหนึ่งเลย ดีดอกมาดัน
นี่ก็มาจากอาการหอบหืดเหมือนกัน
มาจากอาการนี้เหมือนกันใช่เสียชีวิตจากหอบหืดเหมือนกัน
ค่ะ คือแสดงว่าคนทั่วไปเวลาบอกว่าเป็นโรคหอบหืดคุณอาจจะประเมินโรคนี้ต่ำเกินไป
คิดว่าจิ๊บจิ๊ก
คำว่าต่ำเกินไปก็คิดว่าเป็นโรคจิ๊บจิ๊บแต่จริงๆถ้าปล่อยเอาไว้หรือว่าคุณละเลยหรือบางทีอาจจะทำงานหรือออกกำลังกายหนักเกินไป
ครับ เป็นได้
หรือบางทีคุณไม่ได้เอายาพ่นไป
ครับ
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนออฟ
เสียชีวิตเหมือนออฟใช่
อภิ ชาติเมื่อสักครู่นี้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
นะฮะแต่ถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยเรื่องยากมันจะเป็นเรื่องง่ายเลยน้องอุ
ค่ะ อื ม
นะง่ายๆเลยนะครับคือต้องพกยาไปตลอดนะดูแลเรื่องภูมิแพ้ต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
การพักผ่อนหลับนอนการกินอาหาร ให้มันถูกต้องแล้วต้องกินยาอยู่ตลอดแต่ทีนี้ปัญหาของแผนปัจจุบันคืออะไรน้องอุ
อืม ค่ะ
พอเป็นมากๆปุ๊บต้องใช้สเตียรอยด์
สเตียรอยด์นี้รู้สึกว่ามันจะไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ดีฮะแต่ถ้าถึงขั้นเนี้ยเขาจำเป็นต้องใช้
ต้องพึ่งสเตียรอยด์
ต้องพึ่งสเตียรอยด์แล้วผลข้างเคียงสเตียรอยด์ค่อยไปว่ากันมันก็เลยเป็นที่มาของเอ๊ะฝังเข็มเราจะไปช่วยตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ อืม เนี่ยแหละเป็นคำถามที่อยากจะถามคุณหมอต่อเพราะเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคือจริงๆแล้วเราไม่ได้แอนตี้ในเรื่องของการรักษาของแพทย์ในยุคปัจจุบันหรอกนะคะแต่อย่างที่บอกว่าโรคบางโรคหรือโรคหลายๆโรคเนี่ยพอเป็นมากๆเข้า
อ่า ได้ไหม <laughs> ครับ ครับ ครับ
คุณก็ต้องใช้การรักษาโดยการใช้ยาสเตียรอยด์แต่ยาสเตียรอยด์เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้ไปปุ๊บมันก็จะมีเอฟเฟกต์ผลข้างเคียงนะคะกับร่างกายด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ก็เลยเป็นคำถามและอุเชื่อว่าหลายคนก็ค้างคาในใจว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้ฝังเข็มช่วยได้ไหมเมื่อกี้คุณหมอให้คำตอบแล้วนะว่า
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
เอาคุณหมอยังไม่เฉลยเหรอคะ
มาดู ไม่เฉลยเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่า
เดี๋ยวติดตามแล้วกัน
เออ เดี๋ยวติดตามกัน
ว่าฝังเข็มจะช่วยได้ไหมเพราะช่วงหน้าค่ะเราจะมีประเด็นนะคะที่น่าสนใจก็คือหอบหืดมันแน่นอกต้องยกออกด้วยศาสตร์ฝังเข็มแหมมาอย่างนี้แสดงว่าคนเป็นหอบหืดต้องติดตามในช่วงหน้าน่าจะมีข่าวดีมาฝากกันนะคะ
อืม <laughs> อ่ะ <laughs> มันแน่นอก ครับ
พักกันสักครู่ค่ะ